คุณนายไปตามคุณหนูที่หัวหินเหรอ
ใช่จ้ะป้า
โอ้ย งานแต่งล่มแน่ๆ
พูดอะไรทำไมเล่า ตายเดี๋ยวคนได้ยินอีก
ก็จะพูดเรื่องจริงนี่เจ้าสาวอยู่หัวหินเจ้าบ่าวอยู่กรุงเทพแล้วมันจะแต่งกันได้ยังไง
แต่งได้สิขันหมากยังไม่มายังมีเวลาที่คุณหนูจะกลับมาทัน
ไม่ทันหรอก
ทันสิ
ขบวนขันหมากมาจ่อหน้าบ้านแล้ว ทีนี้จะทำยังไงดีล่ะ
ไม่รู้สิโอ้ย แน่
ผ่านประตูทองหน่อยนะครับ
ขอผ่านทางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณนายกลับมาแล้ว
เสียงดัง กลับมาอะไรเราไปรับคุณหนูที่หัวหินสิ
แม่รู้ได้ไง
น้อยมันบอกอยู่เมื่อกี้ โอ้ยกลุ้มใจกันอยู่เนี่ย
เชิญเลยครับ เชิญท่านกับคุณหญิงครับ เชิญครับ
แล้วคุณคมขวัญไปไหนล่ะครับ
เอ่อ คือคุณนายติดธุระนิดหน่อยครับ
ถ้าไม่ว่าง ไม่ต้องแต่งก็ได้นะ ฉันจะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะ
คุณหญิง นี่ก็ได้เวลาที่เป็นมงคลแล้วนะครับ ตาเทพ ขึ้นไปรับน้องบนห้องลงมาสิไป
เอ่อผมว่า อย่าพึ่งดีกว่าครับคุณวสุเทพ
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงจะขึ้นไปไม่ได้
มีอะไรเหรอครับ คุณปริญญา
เพราะคุณปริญญากลัวพี่เทพจะรู้ว่าเจ้าสาวหายไปนะสิคะ
จริงเหรอครับคุณปริญญา ปานรุ้งอยู่ไหน
โล่งอกไปทีที่งานนี้คุณหนูไม่หนี
ตายพูดอย่างเงี้ยน่าเอาเหรียญยัดใส่ปากหรือยัง
นี่นางน้อยฉันยังไม่ตายอ่ะ
โอ้ดูตายแล้ว
โอ้ยพอแล้วจะเถียงกันทำไมเนี่ยงานมงคลงานมงคล
นี่ เกลือ เกลือ
จ้ะแม่
เปล่า
สวยจริงๆนะ
แม่ขอให้รุ้งมีความสุข กับครอบครัวที่สมบูรณ์ของรุ้งนะลูก ทั้งพ่อแม่ และลูก
ลูก ลูกอะไรล่ะลุง
ไม่มีอะไรหรอกค่ะชูนาม รุ้งเข้าใจผิด ว่ารุ้งท้องค่ะ
รุ้งไม่ได้ท้องเหรอลูก
รุ้งหลอกในแม่ค่ะ ถ้าไม่งั้นในแม่คงไม่ให้รุ้งแต่งงานกับชูนา เหมือนที่ในแม่หลอกรุ้งไงคะ เพื่อที่จะให้รุ้งแต่งงานกับพี่เทพ แต่แม่คงไม่โกรธรุ้งนะคะ
แม่ไม่โกรธลุงหรอกลูก คนเป็นแม่ พร้อมที่จะเป็นเก้าอี้ เมื่อลูกเมื่อย และพร้อมที่จะเป็นหมอนให้ลูกหนุนเมื่อลูกเหนื่อย พร้อมที่จะเฉือนเนื้อตัวเองให้ได้เมื่อลูกหิว และพร้อมที่จะเป็นคนโง่ เมื่อลูกอยากให้เป็น แม่พร้อมยอมทำทุกอย่าง เพื่อแลกให้มาแค่คำคำหนึ่ง นั่นก็คือความสุขของลูก วันที่รุ้งมีความสุข ไม่ต้องคิดถึงแม่ แต่วันที่รุ้งทุกข์ ขอให้คิดถึงแม่ จำคำแม่ไว้นะลูก จำไว้ อย่าทำให้รุ้งเสียใจ ฉันไม่เอานายไว้แน่
แม่ว่าลุงจะท้องไหม
ท้องสิ แม่ไปบนเจ้าแม่ค้อนทองมาให้แล้ว ใครๆเขาล่ำลือกันว่า ถ้าไปบนเจ้าแม่แล้วเนี่ย รับรองได้ลูกทุกรายแม่ก็เลยบนให้แกได้แฝดสามเลย
โอ้ยแม่แฝดสามเลยเหรอลูกคนเดียวก็พอแล้ว เราได้ลูกคนเดียวเท่ากับเราได้โซ่ทองคล้องเราเลยนะแม่เราจะได้สบายไปตลอดทั้งชาติ
เบาๆไอ้พวกมดแมลงมันคาบฟ้องนายมันอีก
แม่
เฮ้ย เฮ้ยระวังลูกระวัง
รุ้ง หมอบอกว่ารุ้งเป็นอะไร
หมอบอกว่าหนูรุ้ง ท้องใช่ไหม
เออ หมอบอกว่ารุ้ง
ลูกลูกงงลูก เออขอโทษนะครับขอโทษนะครับเมียผมท้องครับลุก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 หน่อยครับ นั่งก่อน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 โอ้ยลูกของพ่อ อืม
ย่าอยู่นี่นะลูก
คุณย่าเหรอคะ
นี่คุณยานี่เป็นยา
ย่าไง
นี่เป็นพ่อ
จะให้เรียกว่าอะไรแม่นะแม่ให้แม่นะคะแม่
ผมเป็นพ่อแม่
จะต้องระวังระวังดูดีๆนะ
โอเคค่ะ
ทำอะไรต้องระวังนะจ๊ะ
จริงด้วย
มีอะไรบอกนะจ๊ะจะดูแลให้เป็นอย่างดี
ตายแล้วชิพามโอ๊ย my god น่ารักจังเลยอะ
ว้าวน่ารักจังเลยอ่ะ
ลูกลูกเขาไม่ให้ชมเด็กเล็กๆแบบนี้ว่าน่ารักเขาให้พูดว่าน่าเกลียดน่าชัง
อ๋อ
โอเคค่ะ ชินามคะ ลูกของเราต้องน่าเกลียดน่าชังที่สุดเลยนะ
ไม่
นี่ คุณจะหาว่าลูกของเราไม่น่าเกลียดน่าชังหรอ ฮะ
ใช่ ลูกเราจะต้องน่าเกลียดน่าชังกว่านี้แสนเท่าล้านเท่าก็ดูพ่อกับแม่สิทั้งหล่อทั้งสวยขนาดนี้รับรองถ้าลูกมาเป็นผู้หญิงจะต้องสวยยิ่งกว่านางบุษบาแต่ถ้าเป็นผู้ชายจะต้องหล่อยิ่งกว่าพระราม
น่ารักที่สุดเลย
เกื้อ
อ้าว คุณวสุเทพครับ
ฉันเอาซุปมาให้รุ้ง
อ๋อครับขอบคุณครับ
นี่ยังไม่นอนอีกเหรอ
คุณนายยังไม่กลับจากท่าเรือครับส่วนคุณลุง รอคุณชูนามอยู่ครับ
นี่ ชูนามกลับบ้านดึกทุกวันเลยเหรอ
ไม่ครับแค่วันนี้เท่านั้น เห็นคุณชูนามบอกคุณลุงว่า วันนี้มีประชุมกับเพื่อนนะครับ
แสดงว่าชูนามมีงานทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
คุณชูนามบอกคุณลุงว่า คุณชูนามจะรีบสร้างฐานะเพื่อลูกแล้วก็คุณลุงครับ
ถ้าหากว่าลุงเขามีความสุขดี ฉันก็ดีใจ เพราะว่าต่อไปนี้ ฉันคงไม่ได้แวะมาที่นี่อีก
อ้าวทำไมล่ะครับ
ฉันจะย้ายไปอยู่สัตหีบ ตอนนี้ยังมีอะไรอีกมากมายที่รอฉันอยู่ ฉันจะได้เริ่มต้น ทำในสิ่งที่ฉันควรทำสักที ฝากดูแลคุณลุงด้วยนะเกื้อ ครับผม
เกื้อ
คุณหนู
ทำไมเธอไม่บอกฉันเกื้อ
คือ
ทำไมเธอไม่บอกฉันว่าคนที่เป็นคนเอาซุปมาให้เนี่ยคือพี่เทพ
คุณวสุเทพสั่งไม่ให้บอกครับ คุณวสุเทพ เป็นห่วงคุณหนู กลัวคุณหนูไม่สบายใจครับ
ห่วงฉันเหรอเกื้อ ทั้งๆที่ฉันทำกับเขาขนาดนั้นเขายังห่วงฉันเหรอเกื้อ
ครับ
ในขณะที่พ่อแท้ๆไม่เคยคิดจะดูดำดูดีฉันกับลูกเลยสักนิดเดียว
คุณหนูครับ
จริงๆชีวิตฉันก็ คงเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยนะ มองไกลๆ มันดูสุขสกาว แต่ความจริง มันก็แค่ดาวเคราะห์ ผิวขรุขระ ไม่ได้มีแสงสว่าง ไม่สวยงามเหมือนที่ใครๆเขาเห็น แต่ฉันจะทำยังไงได้ ก็ในเมื่อฉันเลือกเอง
คุณหนูอย่าคิดมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณหนูเลือก หรือไม่ได้เลือกก็ตาม ทุกคนก็ต่างรักคุณหนูทั้งนั้นแหละครับ คนที่รักคุณหนู ก็อยากจะให้คุณหนูมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นคุณวาสุเทพ หรือ คุณชูนาม
ฉันยังหวังความสุขจากชูนามได้ใช่ไหมเกื้อ
ยา
พี่เทพ พี่เทพกลับมาแล้วเหรอคะ
พี่ขอโทษยานะ ที่พี่ลืมนัดทานข้าวเย็นกับยา
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ยารู้ว่าพี่เทพงานยุ่ง แล้วพี่เทพทานอะไรมาหรือยังคะ งั้นเดี๋ยวยาไปอุ่นอาหารให้นะคะ
ยา แต่งงานกับพี่นะ
พี่เทพ
พี่รู้นะ ว่าพี่เคยทำให้ยา เจ็บช้ำมามาก และยาก็ให้อภัยพี่มาตลอด พี่สัญญา ว่าต่อไปนี้ พี่จะทำทุกอย่างที่ดีที่สุดให้กับยา ยาจะรับผู้ชายคนนี้ ไว้ร่วมชีวิตกับยาไหม
รับค่ะ
เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป
ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
ที่ทุ่มเทไป คืนมาเพียงความว่างเปล่า เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป ทิ้งไว้เพียงควันบางเบา